สวัสดีค่ะ อิงฟ้าวราหะนะคะ ในซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ พี่ฟ้าก็รับบทเป็นสารวัตรตุลนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะชาลอตออสตินนะคะ รับบทเป็นหมอรันค่ะ หรือว่าเชอรันค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อณณภัทรนะครับ รับบทเป็นตินครับ เป็นพี่ชายของตุล
สวัสดีค่ะ หลินมาลินชราอนันต์นะคะ ในเรื่องรับบทเป็นหมอมีค่ะ
ก็มีนารินานะคะ รับบทเป็นผู้กองจิวค่ะ ในเรื่องหยดฝน
สวัสดีครับ แม็กซ์ ณัฐพลนะครับ รับบทเป็นกวินนะครับ
ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องของตำรวจมาก่อนว่าเวลาเขาทำงานทำยังไง โดยเฉพาะตำรวจที่เกี่ยวกับการสืบสวน เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีหลักจิตวิทยาค่อนข้างเยอะ เราก็มีการเตรียมตัวก็คือต้องขอบคุณทางกองนะคะ ที่ทางกองซีรีส์ที่เขาให้เราได้เข้าไปที่นครบาล เหมือนเขาก็ให้เราได้ไปคุยกับสารวัตรแจ๊ะด้วย แล้วก็พี่ๆอีกหลายคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการสืบสวน ชื่อหยดฝนกลิ่นสนิมเป็นซีรีส์ สิบ อี พี ที่ฟ้ารู้สึกว่ามันดูง่ายแล้วดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วย
เป็นซีรีส์ที่หลาย ๆ คนเฝ้ารอทั้งตัวแฟนคลับของมิสแกรนด์แล้วก็แฟนคลับของทางนิยาย ความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือการที่เราได้ตีแผ่แต่ละคดีแล้วก็แต่ละเรื่องให้ทุกคนได้เห็นกัน บางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นข่าวมาบ้างแล้ว แต่ว่าอาจจะละเลยหรือว่าไม่ได้รู้วิธีการในการแบบว่าทำคดีหรือว่าไขคดีเพื่อจะไปหาฆาตกรตัวจริง ถือว่าเป็นทั้งดูเพื่อความสนุกแล้วก็ดูเพื่อความรู้ค่ะ ได้ได้ทั้งหลากหลายเลย
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่สะท้อนหลาย ๆ ด้านของสังคมนำเสนอมุมใหม่ ๆ ของสังคมหลายมุมมาก ๆ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมาก ๆ ของเรื่องนี้ก็คือการแสดงของแต่ละคน รอดูได้เลย แต่ละคนนี่แบบเดือดจัดจ้านกันทั้งนั้น แล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็เข้มข้นตั้งแต่ตอนแรก ๆ เลยนะครับ เท่าที่อ่านบทกันมาเนี่ย
สิ่งที่ท้าทายที่สุดในการแสดงเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของด้านอารมณ์ เอาจริงๆหลินก็ยังไม่เคยแสดงซีรีส์ จี แอล มาก่อน เรื่องของความสัมพันธ์กับตัวละครอันนี้คือสำคัญมากๆ ด้วยความที่ตัวละครตัวอื่นๆอะเจอแต่เรื่องหนักๆมา แล้วหลินเหมือนเป็นคนที่จะทำให้ทุกคนแบบคลายเครียดได้
คือคนดูโคตรคุ้มอ่ะ มันมันมาก ไม่ว่าคุณจะชอบหนังที่แบบโคตรมัน โคตรโหด โคตรสนุก สืบสวน หรือว่าคุณจะชอบความรักโรแมนติกแบบหวานแบบจิกหมอนอะคือมันอยู่ในเรื่องนี้หมดเลย